สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสำรวจขายกวักมรกตกันค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ คือใบนี้ค่ะ ใบนี้เราขายในราคา 599 บาทรวมส่งนะคะ กวักมรกตดำด่างค่ะ วันนี้เราจะตัดก้านนี้ชำนะคะ และหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว น้องเต่าของเราไปเดินเที่ยวนะทุกคนยังไม่เข้าบ้าน ส่วนก้านนี้นะคะ เราก็จะทำการ ชำลงไปในกระถางนี้ค่ะ วิธีการชำของเรานะคะ เราก็ใช้ กระถาง ที่มีพื้นที่ว่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบใบ หรือเสียบก้านนะคะ เราก็ เสียบลงไปได้เลยแบบนี้นะคะ เสียบลงไปแล้วก็กดดินให้แน่นค่ะ แค่นี้ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนเราเพิ่งรดน้ำดินยังชุ่มอยู่ ดังนั้นเราจะไม่รดน้ำทันที เราจะรอให้หน้าดินแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะรดน้ำ รอเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เราก็จะ เห็น รากของกวักมรกตของเรา ส่วนก้านนี้นะคะ เป็นก้านแม่พันธุ์ที่ดีมาก เราทำการกระตุ้นเพื่อให้เขามีลูกอยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ ดูไว้นะ ประมาณนี้แหละ เหมาะมากๆเลย ส่วนยอดเล็กๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ ยอดนี้เราไม่ได้กระตุ้นตั้งแต่แรกนะคะทุกคน ดังนั้นเขาก็จะโตช้าหน่อย แต่ไม่เป็นไร เรามีวิธีช่วยให้เขาโตเร็วค่ะ ก่อนนี้เราก็ตัดไปแล้วนะคะ 2 ก้านนะคะ หลังจากที่เราเคยขยายพันธุ์ก้านนี้ซึ่งเป็นก้านแม่พันธุ์ ก่อนหน้านี้เราก็ใช้วิธีการตัดก้านสดเสียบแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยคือก้านสดที่เราตัดเสียบแล้วเขาก็มีลูก ลูก ลูก ให้กับเรา ก้านนี้เราก็ขาย แยกใบขายเรียบร้อยนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ เป็นกวักมรกตขาไก่นะคะ ขาไก่น่ารักน่ารักแบบนี้ หัวใหญ่ๆแบบนี้ ต้นนี้เราขายในราคา 750 บาทค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ค่ะ เราเพิ่งชำ เมื่อเช้านะทุกคน เนี่ย เราชำ อันนี้เป็น ก้านที่เราตัดแล้วก็เสียบชำค่ะ ส่วนใบนี้เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ยังไม่มีราก ส่วนกลุ่มนี้เราก็ไปตัดมาเสียบไว้แบบนี้นะ กวักมรกตกำลังมียอดใหม่นะทุกคน ดังนั้นเราจะตัดก้านนี้เอาไปชำนะคะ ก้านนี้นะคะ ถ้ามีเพื่อนสนใจวันนี้ เราปล่อยในราคา 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท ก้านนี้นะ 2 4 6 8 10 12 ใบนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปแยกขยายได้เลยเราก็จะฝากเสียบชำไว้กับกวักมรกตด่างเหลืองใบคู่นี้นะ ถ้าเพื่อนสนใจเราก็จะขายค่ะ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่สนใจเราก็จะปลูกไว้แบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นกวักมรกต แคะมีเชื้อด่างนะทุกคน แคะมีเชื้อด่าง แต่เรายังไม่ได้ขาย เพราะว่าเราอยากจะเห็น ต้นลูกสวยๆก่อนนะ ส่วนสองต้นนี้นะคะ ใบสองใบนี้เป็นใบที่เรา ชำไว้นะ เป็นกวักมรกตเลมอนนะคะ แคะเลมอน ใบอื่นๆเราขายแล้วค่ะทุกคน เหลือเก็บไว้แค่สองใบนี้ เอ้ยสองต้นนี้นะ ตอนนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามีรากหรือยัง เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เพราะว่า จำไม่ได้ กำลังมีรากค่ะทุกคน แต่รากยังไม่ใหญ่หัวยังไม่ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นกวักมรกต แคะนะคะ แคะเลมอน ก็ประมาณนี้ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะ ก็กำลังมีรากค่ะทุกคน แต่ว่าหัวยังไม่ใหญ่นะ มีรากแล้ว ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ต้นนี้เราขายในราคา 799 นะคะ 799 อันนี้ก็แคะ ด่าง แคะด่างนะคะ อันนี้ขายในราคา 599 นะคะ มีรากแล้ว ส่วนใบนี้เป็นใบเดียวกันนะคะ หมายถึงว่าก้านเดียวกัน เป็นใบที่อยู่ในก้านเดียวกัน อันนี้ขอ 950 ค่ะ 950 และใบนี้ก็อยู่ในก้านเดียวกันนะคะ อันนี้ขอราคา 799 ค่ะ แถมหอยให้ด้วยนะ ใบนี้นะคะ 799 รวมส่ง ส่วนใบคู่นี้นะคะ เป็นกวักมรกต แคะมีเชื้อด่างนะ อันนี้แคะมีเชื้อด่าง ตอนนี้ก็มีรากแล้ว แคะมีเชื้อด่าง ถ้าเพื่อนรับ คู่นี้นะคะ เราขายในราคา 250 บาท 250 บาทนะคะ แคะมีเชื้อด่างนะคะ ส่วนใบนี้นะคะเป็นกวักมรกต ด่างขาวก้านเขียวค่ะ ด่างขาวก้านเขียว 599 รวมส่งนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นขาไก่มีเชื้อด่าง ราคา 699 ค่ะ ขาไก่มีเชื้อด่างนะคะ ส่วนต้นนี้ชำรอเพื่อนค่ะ ให้มีรากก่อนเราถึงจะส่งให้ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นกวักมรกตด่างเหลืองกำลังมีต้นลูกค่ะ ถ้าเพื่อนรับนะคะ เราแบ่งปันให้ในราคา 299 บาทค่ะ ต้นนี้ 350 บาทนะคะ 350 บาท ส่วนขาไก่ มีเชื้อด่างยังไม่ขาย ยังไม่ขาย กอใหญ่เราจะเก็บไว้ก่อน ส่วนกอเล็กค่ะ เหลือกอนี้นะ แล้วกอนี้หัวใหญ่ๆ 1,299 นะคะ ที่เราจะขาย ต้นนี้สวยสุด เพราะว่าหัวใหญ่มาก ส่วนกลุ่มนี้กำลัง แยกขยายอยู่นะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะก็เป็น ขาไก่กลุ่มแม่พันธุ์ที่เราตัดก้านไปขายนะ มีเพื่อนของเราสนใจก้านตัดสดนะคะ ก้านตัดสด ก้านตัดสด เราไม่ขายก้านตัดสดดีกว่า